อ่าสวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับจะรุ่นครับ ก่อนฟังก็กด ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อ มื้อนี้ก่อนเราจะลดน้ำหนักเราจะมาทำความเข้าใจกันนะครับเนาะเกี่ยวกับ ร่างกายของเราก่อนครับขั้นขั้นพื้นฐานก่อนเนาะ ก่อนเราจะไปลดน้ำหนักเนาะอันนี้ก็ลดมา อาทิตย์หนึ่งแล้วครับสามโลเนี่ย แต่ว่าอาทิตย์แรกมันจะลดง่ายครับอาทิตย์แรกมันจะเป็นน้ำ แต่ว่าอาทิตย์ที่สองจะเป็นไขมันมันจะยากขึ้นนะครับ อาทิตย์ที่สองนี่ของแท้ครับของมันจะยากกว่าเก่า อ่าสู้ๆครับผมมาทำความเข้าใจกันนะก่อนจะ ก่อนจะเริ่มอาทิตย์ที่สองทำความเข้าใจกันก่อนเนาะ สมมตินะครับ สมมติเป็น เป็นร่างกายของเรานะครับเด้อ นี่ นี่เป็นร่างกายของเรานะครับ เห็นไหมครับ นี่ร่างกายของเรานะ นี่นะครับ นี่ คนที่หุ่นพอดีนะครับ คนที่หุ่นพอดีจะมี กล้ามเนื้อกับไขมันเนี่ยซ้ำกันนะครับ มันจะซ้ำกันพอดีมันจะ balance กันนะครับ นี่ก็คนหุ่นพอดีนะครับ นี่จะมีกล้ามเนื้อกับไขมันสมดุลกันนะครับ ระบบขับถ่ายก็ดีอิหยังก็ดีครับเพราะว่าสมดุลกัน กินอาหารครบห้าหมู่ออกกำลังกายสม่ำเสมอครับ ขับถ่ายสะดวก ครับหน้าตาก็ใสครับ นี่นะ มาเบิ่งนะครับบัดนี้กันคน สองประเภทครับ กันคนจอยนะครับ คนจอย กล้ามเนื้อจะหลายนะครับ กล้ามเนื้อหลายไขมันเสียหน่อยนะครับ มันก็บ่เกิงกันครับ กล้ามเนื้อหลายเนาะ นักวิ่งนะครับ ขาใหญ่ครับ ขาใหญ่ข้างบนที่จอยครับนักวิ่งล้มกดครับ สิบ่สมดุลนะครับเนาะกล้ามเนื้อหลายไขมันหน่อยครับ อีกประเภทหนึ่งนะครับ หมู่เฮาเนี่ยครับ มันจะเป็นสิเด้ กล้ามเนื้อสิหน่อยเลยเด้ไขมันสิหลายครับ ไขมันหลาย มันสิเอียงนะครับบัดนี้ มันบ่สมดุลกันเด้ กล้ามเนื้อหน่อยไขมันหลาย จะเอียงครับเอียงจนสิล้มหมดละ เป็นหยังคือเว้าจังซี่เนาะว่าก่อนเราสิลดเราต้องทำความเข้าใจก่อนครับ คนอ้วน ไขมันหลายกล้ามเนื้อหน่อย คนจ่อย กล้ามเนื้อหลายไขมัน หน่อย เฮ็ดจั่งใดมันกันสิมันกันสิเสมอกัน เอาประเภทนี้ไปออกก่อนเนาะ มาเอาซุมหมู่เฮาก่อนนี่ เฮ็ดจั่งใด หาลางคนไป ลดน้ำหนักคุมอาหารครับ ลางคนไปคุมอาหาร คุมอาหารกะว่าเออ คุมคักหลาย คุมคาร์โบไฮเดรตหลาย คุมหลาย บ่กินคาร์โบไฮเดรต หวังว่าจะให้ไขมัน ร่างกายไปใช้ไขมันหลาย ก็เลยบ่กินคาร์โบไฮเดรต นะครับ ว่าจะลด เพื่อจะลดไขมันเนาะ มันบ่แม่นนะครับบัดนี้ อาทิตย์แรกได้อยู่ อาทิตย์แรกมันเป็นการรีดเหงื่อเนาะ รีดเหงื่อ รีดไขมันนะครับ รีดน้ำออก แต่ว่าอาทิตย์ที่สองจะ จะบ่เป็นจั่งซั้นเด้ อาทิตย์ที่สอง เราต้องกิน คาร์โบไฮเดรตนี่ให้กิน เพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่ม อาทิตย์แรกลดลงไปหลาย อาทิตย์ที่สองนี่กินให้พอครับ แต่ว่าอย่าเกินหลาย จาก กินข้าวอาทิตย์แรก คาร์โบไฮเดรตกินจานหนึ่ง อาทิตย์ที่สองต้องกินเป็นสองจานนะครับ เพื่อจะเพิ่มคาร์โบไฮเดรต เพิ่มพลังงานครับ เป็นหยัง เพราะว่า อันที่เราลดนะ ลดคาร์โบไฮเดรตลงไปปุ๊บ กล้ามเนื้อก็จะไปกินไขมันนะครับ กินไขมันลงไป แต่ว่ามันบ่กินแค่ไขมันเนี่ย มันจะกิน กินกล้ามเนื้อไปพร้อม ร่างกายรีดไขมันออกก็จะรีดกล้ามเนื้อออกไปนำ รีดไปรีดไปจะเหลือแต่หนังไก่ได้ป่ะ จะเหลือแต่ผิวหนัง รีดออกไปเรื่อยๆรีดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเอาไป มันก็สิบ่แข็งสิบ่เกินกัน เพราะมันบ่ได้มันสิบ่กินแค่ไขมันนะครับ มันจะกิน กินฮอดกล้ามเนื้อพร้อม ครับผม ให้จั่งใด เราต้องมาอาทิตย์ที่สองนี่เราจะมา เพิ่มกล้ามเนื้อกันครับ มาเพิ่มกล้ามเนื้อกัน คันเรากินกล้ามกันแค่กิน ต้องเพิ่มเป็นกินโปรตีนลงไปอีกครับ โปรตีนสร้างกล้ามเนื้อนะครับผม โปรตีนจะสร้างกล้ามเนื้อ และร่างกายจะสร้างกล้ามเนื้อยามใด อ่ะ มาเบิ่งกันว่า แล้วร่างกายเราจะสร้างกล้ามเนื้อยามใด บ่แม่นตอนกล้ามเนื้อฉีกเด้ บ่แม่นแล่นหัวซักหัวขวมออกกำลังกายบักขนาดเด้ มันจะสร้างกล้ามเนื้อก็แต่มันมีแรงกระตุ้นครับ แรงกระตุ้นสม่ำเสมอ บ่ได้กระตุ้นแรงเด้ กระตุ้นแรงกล้ามเนื้อฉีก กล้ามเนื้อฉีกมันก็บ่เกิดกล้ามเนื้อเด้ครับ มันเจ็บซื่อๆ กระตุ้นมันอยู่ตลอดครับ กระตุ้นออกกำลังกาย ยกเวทก็ยกเบาๆครับ อย่าไปยกหนัก คันยกหนักมันก็กล้ามเนื้อฉีกมันก็บ่ได้ผลนะครับ ออกกระตุ้นมันอยู่สม่ำเสมอครับ อาทิตย์ที่สองเราจะจั่งซี้เด้อครับบัดนี้ อาทิตย์ที่สองกินโปรตีนนะครับเด้อ กินโปรตีนเข้าไปสร้างกล้ามเนื้อครับ เน้น ฟิตเนสครับ เน้นฟิตเนสเสริมเสริมกล้ามเนื้อนะครับผม เสริมกล้ามเนื้อเข้าไป เพราะว่า ร่างกายจะเผาผลาญไขมันกันยามกล้ามเนื้อหลายครับ คันมีกล้ามเนื้อหลายร่างกายแฮ่ง เผาผลาญไขมันได้ดีนะครับ สีนะ เพราะว่ามันจะ ปุ๊บ ร่างกาย เผาผลาญปุ๊บปุ๊บไป นะ ร่างกายเผาผลาญไขมันไปเรื่อยๆเผาผลาญไขมันไปเรื่อยๆปั๊บ มันก็กินโปรตีนเข้าไปปั๊บสร้างกล้ามเนื้อมันก็จะมาทันกันพอดีครับผม แต่ก่อนมันจะเป็นจังซี่เนาะ เราต้อง กินโปรตีนเข้าไปครับกินโปรตีนเข้าไป โปรตีนเข้าไปหลายๆไขมันก็สิถูกย่อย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 แล้วมันจะมาซ้ำกันพอดี ซ้ำกันซ้ำนี้เนาะ ครับผมครับโปรแกรม ของอาทิตย์ที่สองครับ แต่ว่าน้ำหนักสิบ่ค่อยลงนะครับมันจะ จากไขมันจะมาเป็นกล้ามเนื้อครับ แต่ว่าผู้อื่นโอ้ อาทิตย์ที่สองจะเอาลงหลายๆบ่แม่นเด้อาทิตย์ที่สองนี่เราต้องเน้นฟิตเนสครับกินโปรตีน แต่ว่าบ่งดคาร์โบไฮเดรตเด้คาร์โบไฮเดรตกินได้พอดีกินได้ เพิ่มจากอาทิตย์ที่แรก สองเท่าครับเป็นข้าวสองจานก็ได้ พักผ่อนให้เพียงพอนำเด้อว่า ร่างกายยังจะเผาผลาญไขมันกับยามเรานอนหลับ เราบัดยามเรานอนหลับร่างกายมันจะเผาผลาญไขมันดีครับ อ่าครับผม เอาเอา สิเลยเวลาแล้วนะครับเนาะเอามื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนครับมื้อนี้เป็น มาเว้ากันทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าอาทิตย์ที่สองจะเป็นการ เล่นฟิตเนสนะครับเนาะ สร้างกล้ามเนื้อกันครับ น้ำหนักบ่ลงก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่ามันสิ แฮ่งเราออกกำลังกายกล้ามเนื้อเราหลายขึ้นน้ำหนักเราก็สิหลายขึ้นคือกัน ครับผม อ่ามื้อนี้ก็ ฝากกดติดตามกดครับ Subscribe นะครับเนาะเว้าแบบบ้านๆครับผมทำความเข้าใจกันง่ายๆอาทิตย์ที่สองครับกินโปรตีนนะครับเนื้อสัตว์เด้อ กินเนื้อสัตว์มันจะอิ่มง่ายอิ่มโดน มันจะมีพลังงานหลาย ครับ ไขมันก็กินได้อยู่ครับแต่ว่าจะกินหลายร่างกายขาดไขมันบ่ได้ครับผิวจะแห้ง ผมจะแห้ง ผม อ่ามื้อนี้เอาซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวมาเว้ากันใหม่นะครับ เว้ากันง่ายๆไปทีละขั้นครับ สวัสดีครับผมขอบคุณครับ